สวัสดี อืม อืม ร้อย อ้า
ไม่ต้องมาทำท่าว่าฉันสายหรอกนะ
เอา นี่ผมยังไม่ได้พูดอะไรสักคำเลย
ก็คนดูนาฬิกาเนี่ยถ้าไม่รีบไม่เร่งก็กำลังรออะไรสักอย่างอยู่
อืม
และก็ไม่ต้องมาทำท่าติเตียนว่าฉันเนี่ยมาสายด้วยนะ ฉันรู้ทันน่ะ
เอา อืม อ่านี่ รู้สึกดีขึ้นหรือยังครับผู้กอง
ไม่ต้องมาทำเป็นประชดฉันได้ไหม
เอา แหมสวยอีก <laughs> ไปดีกว่าครับ
คุณลุงครับแล้วคุณป้าล่ะครับ
กวนไส้ขนมอยู่ในครัว
เออคุณลุงครับเมื่อกี้นี้ผมเห็นผู้กองออกไปกับ
รู้แล้ว เขาขับรถไปต่างจังหวัด
ดูท่าทางคุณลุง ดูจะไม่ค่อยสบายใจเลยนะครับเนี่ย
หงุดหงิด อยู่บ้านแล้วมันร้อน ขวางหูขวางตาหมดเลย
คุณลุงครับถ้างั้นผมว่าเราออก ไปหาที่นั่งเย็นๆคุยกันดีไหมฮะ
อืม เอาสิ เออรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวก่อน
ครับตามสะดวกเลยครับ คุณป้าทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อ ทำขนมถูกๆขายนิดๆหน่อยๆนะจ๊ะ พอมีกำไรยาไส้ไปวันๆหนึ่งเท่านั้นน่ะ ไม่ค่อยอร่อย อย่ากินเลยนะจ๊ะ คุณติ๋มเหรอคะ เท่าไหร่นะคะสิบถาดเหรอคะโอเคไส้ถั่วหรือไส้เผือก โอเควันนี้มีไส้ใหม่น้ำมันแก้ว จ้า
เอา เอาสิ เอางี้ก็ได้ เมียฉันก็คิดจะใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว เอาสิเอาสิดูสิใครจะสงบได้มากกว่ากันเอาสิ
คือ <coughs> ครับแต่ แหม
ยิ่งที่บ้านฉันชอบมันเท่าไหร่นะ ฉันยิ่งเกลียดมันมากขึ้นเท่านั้น ลองคิดดูสิ เมื่อก่อนฉันเป็นที่หนึ่งในบ้านน่ะแล้วมันเป็นใครมาจากไหนฮะทำไมทุกคนต้องให้ความสำคัญกับมันด้วย
ก็นั่นน่ะสิครับนี่นี่ผมก็รู้สึกว่าผมหมั่นไส้อยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย
อ๋อ นี่นายก็เกลียดขี้หน้ามันเหมือนกันเนี่ยใช่ไหม
แม่ก็ เอาอย่างนี้แล้วกันครับคือถ้าถ้าเกิดว่ายังไงผมอยู่ข้างผู้พันด้วยหัวใจอันเต็มร้อยครับ
งั้นเรา ช่วยฉันสั่งสอนมันหน่อยดิ ไอ้ฉันเป็นผู้ใหญ่แล้วทำอะไรรุนแรงไปมันก็จะไม่ดี
คือไม่น่าจะมีปัญหาถ้าเกิดว่าผู้พันเอ่ยปากมาอย่างนี้แล้วก็ผมเต็มที่ฮะเต็มที่
ไม่ต้องห่วง อยากทำอะไรทำมาเลยไอ้ลูกรัก บ้านฉันเปิดประตูต้อนรับนายเต็มที่อยู่แล้ว
แต่ผู้พันครับแต่ว่าผมรู้สึกว่า ผู้กองพักหลังๆเนี่ยดูจะห่างเหินผมไปยังไงพิกลครับ
ก็ฉันบอกไม่ต้องห่วงให้แล้ว ฉันถือหางในเต็มที่อยู่แล้วไม่ต้องพะวงทางแม่เขาเลย
นะ ถ้าเกิดว่า ถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยผมก็สบายใจมาก ขอบคุณมากครับพ่อ
เร็วไปนิดนึง
ขอบคุณมากครับผู้พัน
อืม
อืมฉันนึกแล้วว่าเธอจะต้องกลับมา เออ
สวัสดีค่ะคุณย่า
เป็นไงล่ะฮะเจ้าพัน
อืมสบายดีจ้า
คุณย่าจดอะไรอยู่อะคะ
รายการที่ฉันอยากจะทำแต่มันก็ไม่ได้ทำมันมีตั้งเยอะแยะคิดว่าสักวันหนึ่งก็ทำได้แต่มันก็ทำไม่ได้สักทีนึง
อืม
เอาลองอ่านดูสิ
เออ อย่างแรกนี่คุณย่า ไม่เคยนอนกอดลูกเหรอคะ
ครั้งสุดท้ายนะนะ เราน่ะเคยกอดพ่อแม่แล้วตั้งแต่เมื่อไหร่
นั่นน่ะสิคะ หนูเองก็ จำไม่ได้เหมือนกันนะคะ แต่บางทีก็อยากจะกอดนะคะแต่มันรู้สึกเขินๆนะคะ
ฉันเองก็เป็นเหมือนกันนะ เอาอย่างนี้ไหม
คะ
เรามาลองซ้อมกอดกันดีไหม
เออคือ คือว่า
เอาหน้า อย่าทำเล่นตัวไปหน่อยเลย นะ
ก็ได้ค่ะคุณย่า
มามากอดกันมา ลองดูลองดู เออดีฮะเออดูมันออกอุ่นดีนี่
จริงด้วยค่ะคุณย่า
อืม เออรู้สึกมันสดชื่นดี
อืมค่ะเอ้ยหนูดูรายการอย่างที่สองนะคะ
อืม
อืมเอ๊ะ คุณย่าค่ะ คุณย่าอยากเดินตากฝนเหรอคะ
อ๋อ
เคยมองออกไปข้างนอกนะ
อืม
เห็นคนเนี่ยมันวิ่งหนีฝนดูแล้วมันหมั่นไส้
อืม
แหมทำเป็นกลัวเปียกซะเหลือเกินนะ
นี่ยะ อย่างเนี้ยมันเขาเรียกว่าพานนี่
เอ็งว่าอะไรวะ
พานอย่างเงี้ยเขาเรียกพาน
เออสักวันหนึ่งเธอถ้าเอ็งน่ะมานอนเจ็บนานๆอยู่ที่นี่แล้วก็เอ็งน่ะจะรู้
คุณย่าคุณย่าอยากจะทานพิซซ่าเหรอคะ
อืม ของชอบนั่นแหละ
ถ้าหากว่าเป็นไปได้นะฉันอยากจะว่าไอ้พิซซ่านั่นละขยี้มันลงไปในนี้ให้มันเข้ามาในท้องฉันเลย
อื ม
หนูจัดการให้นะคะ โอ้คุณย่าอยากจะไปเที่ยวทะเล
อืม
ไปเที่ยวภูเขา
อืม
ไปเที่ยวเขาดิน
อืม
เออ
ไปเที่ยวเมืองนอกด้วยเหรอโอ้โห
เอออยากไปหมดแล้ว
โอ้คุณย่าจะสั่งเป็นชุดเลยเหรอคะ เออ คุณย่าคะ
อืม
คุณย่าอยากไปเที่ยวผับด้วยเหรอคะ
ฮะ
เออมันมันมันก็ครึ้มครึ้มดีเหมือนกันนะเนาะ เออย่าน่ะมีเงินรู้สึกว่ามันฝากธนาคารในสมุดนะมันเต็มไปหมดเลย
อืม
เออมีเงินเยอะแยะแต่ผลสุดท้ายก็มานอนแบกอยู่อย่างนี้แหละอืม
อืม
คุณย่าคะ แต่หนูว่ามีสิ่งหนึ่งนะคะที่คุณย่าต้องทำ
อะไรเลย
คือว่า ของนี่ไงคะ
หืม
ของเนี้ยจะมีค่ามากขึ้นนะคะถ้ามันอยู่กับคนที่ต้องการมันนะ เออ พอ
อืม
มีอะไรลื่นๆที่จะดึงแหวนออกนะ
อืม อืม
เออยังไม่ต้องหรอกเอาเก็บเอาไว้ก่อนก็ได้ย่าต้องการเมื่อไหร่แล้วก็ย่าจะบอกเอง เออแต่ย่าคิดว่าย่าเองนะคงจะอยู่อีกไม่นานหรอก
เออคุณย่าคะ
อ่า
แล้วให้เห็น อย่างนี้ เมื่อไหร่ใจเธอถึงยอมใจอ่อนสักที ให้รักฉันไปถึงใจเธอ เมื่อไหร่ใจเธอถึงยอมใจอ่อนสักที ให้รักฉันไปถึงใจเธอ
เอ็งยังไม่ให้โกรธแม่ข้าอยู่
เป็นใครใครจะไม่โกรธมั้งนี่เล่นอย่างเงี้ยมันเหมาะสมนักเหรอฮะอุตส่าห์นะไปเยี่ยมดันนะมันแกล้งทำตาย
เออก็ก็แม่เขาฝากขอโทษมาแล้วเนี่ยเนี่ย
นะนะนะ ข้าน่ะรู้นะพ่อเองอะสิพูดมาเอง อย่างเงี้ยนะจะมาขอโทษลูกตะไคร้ตั้งแต่ครับเป็นเมียเองมานะเคยหรือเปล่าเคยยอมรับไหมว่าเป็นตะไคร้
นะเขาเองไปคิดน้อยอกน้อยใจอะไรแล้ว นี่แม่เขายังบอกเลยนะถ้าหากว่าเขาไม่แกล้งทำตายนะ เขาจะรู้หรือว่า เองน่ะคิดอย่างที่พูดกับแกไปอ่ะ
เชื่อ
อ๋อนะ เอ้ยขวัญเนี่ยไปเยี่ยมกันสักหน่อยดีกว่าเนี่ยเนี่ย นี่ก็เกือบอาทิตย์แล้วนะเนี่ย แล้วแล้วแล้วยังกัน
อ่ะอ่ะอ่ะ ถ้าเผื่อเขาว่างอะ เดี๋ยวเขาจะไปเยี่ยมเอง
นะ
พ่อเองอะ
ข้ารู้นะ
พ่อเองบ้าเหรอ
เอ็งอยากยิ้มเอ็งก็ยิ้มไปเลยนะไม่ต้องแหมทำแอ๊กแอ๊กแล้ว
ไม่อยาก
ฉันว่า
คือ ผู้กองเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ดูเงียบใช่
ฉันกำลังนึกทบทวนดูสิว่ามีอะไรมั่งไหมที่ฉันอยากทำแล้วฉันยังไม่ได้ทำ
อืมถ้าเกิดว่าเป็นผมแล้วก็ เพียบเลยครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนใจเย็นไม่ค่อยจะรีบร้อน
ใจเย็นกับผลัดวันประกันพรุ่งเนี่ยนะมันต่างกันแค่เส้นบางๆกั้นเท่านั้นเองนะพัน
อือหือ ถ้าเกิดว่า เป็นอย่างนั้นแล้วก็ผมก็ชักไม่แน่ใจแล้วล่ะครับว่าผมเนี่ยอยู่ประเภทไหน
เออแล้ว นี่เราจะไงต่อดีเนี่ย
อ๋อผมอะก็คงจะกลับบ้านครับ
ไปยังไงล่ะ
ก็เดี๋ยวจะไปขึ้นรถสองแถวในท่ารถในเมืองนะครับ
อืมฉันไปส่งให้ก็ได้นะ
เออ คือผมว่า อย่าดีกว่าครับผู้กอง
เธอมีอะไรปิดบังฉันอยู่งั้นเหรอพัน
โอ้ แม่ จะไปมีอะไรปิดบังผู้กองล่ะครับ พ่อแม่ผมเนี่ยผู้กองก็เคยเจอแล้วแล้วก็ เป็นแค่คนบ้านนอกนะครับไม่ได้วิเศษวิโสอะไรก็เพียงแต่เกรงใจมากว่าไม่ได้ปิดบังนะครับ
งั้นก็เงียบซะ แล้วขับรถไปให้ฉัน ฉันไปส่งเธอกลับบ้านเสร็จฉันขับรถกลับเองก็ได้
คือแต่ว่า
นี่คือคำสั่ง
อืม
ไป
ครับ